สวัสดีค่ะ ก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้ก้อยจะมาให้อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ อีกหนึ่งวิธีในการดูแลต้นหอมของก้อยค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือการใส่กากมะพร้าวสับนั่นเองค่ะ กากมะพร้าวสับนะคะ จะช่วยลดความชุ่มชื้นบนหน้าดินนะคะ เวลาที่เรารดน้ำเนี่ย ดินจะไม่ไปกระเด็นเกาะโคนต้นด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้เขาได้ตลอดเวลานะคะ และที่เห็นตรงนี้ก็คือต้นหอมอายุ สิบสี่ วันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปใส่ต้นหอมนะคะ เราก็ต้องมาเทกากมะพร้าวนะคะ แช่น้ำขี้วัวขี้ควายไว้แบบนี้ค่ะทุกคน ก้อยก็จะใส่ไปเยอะๆหน่อยนะคะ ก้อยจะให้กากมะพร้าวเนี่ยดูดน้ำขี้วัวขี้ควายของเราเนี่ยนะคะ เข้าไป เพราะการใส่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราจะใส่เพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเดียวค่ะ แต่มันจะคือการเติมปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ พอเทขี้ควายเสร็จแล้วนะคะ ก้อยก็จะมาใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำให้เต็มเลยนะคะทุกคน แล้วสักพักเนี่ยเขาก็จะดูดไปจนหมดนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเติมอีกนะคะ แล้วก้อยก็จะใส่สังเคราะห์แสงไปด้วยนะคะ หนึ่งขวด เพราะว่าเมื่อกี้ลืมใส่นะคะทุกคน ก็จะเทไปแบบนี้นะคะ จะช่วยเร่งรากนะคะ สังเคราะห์แสงของเรา ทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ก้อยทำไว้เยอะเลยนะคะ พอใส่ไปสักพักเนี่ยก็จะเห็นว่ากากมะพร้าวของเราเนี่ยนะคะ ดูดน้ำไปจนหมดเลยนะคะ ก้อยก็จะมาเติมน้ำให้เขาอีกรอบนึงค่ะทุกคน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ Good morning เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ มาถึงก็คือโกยขี้ออกนะคะทุกคน แล้วก็กากมะพร้าวเขาก็จะลอยขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก้อยก็จะเอามาใส่เลยนะคะทุกคน นี่ก็เอาใส่กระมังมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กับต้นหอมเราได้เลยค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปค่ะทุกคน เวลาที่เรารดน้ำนะคะ ปุ๋ยจากกากมะพร้าวสับเนี่ยก็จะไหลลงไปให้อาหาร ให้เป็นอาหารของต้นหอมของเราด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ทำสรุปมาให้สั้นๆกระชับกระชับนะคะ เพราะใจความสำคัญของมันก็อยู่ที่แค่นี้ค่ะทุกคน ก็เลยพยายามทำคลิปให้สั้นนะคะ หลังจากที่ก้อยใส่เสร็จแล้วก็จะรดน้ำล้างใบเขานิดนึงค่ะ เผื่อปุ๋ยไปโดนใบเขานะคะ เย้ทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก้อยจะมาให้ความรู้อีกนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาลงคลิปความรู้ดีๆให้ทุกคนบ่อยๆนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ